สวัสดีค่ะนักเรียนใน EP นี้นะคะคุณครูจะอธิบายถึงเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ ซึ่ง ต่อจาก EP ที่ 12 นะคะ ซึ่งใน EP ที่ 12 นั้นคุณครูได้อธิบายถึงเรื่องของ ขั้นตอนในการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจว่ามีขั้นตอนในการรวมกลุ่มอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากการให้สิทธิพิเศษทางการค้ามาสิ้นสุดที่ การ ตั้งเป็นสหภาพเหนือชาตินะคะ ทีนี้เรียนดูใน EP นี้นะคะ เราจะกล่าวถึงกลุ่มเศรษฐกิจที่รวมกลุ่มกันแล้วก็ มีอิทธิพลอยู่ในปัจจุบันนะคะ มีกลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มใดบ้างค่ะนะคะ กลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มแรกนะคะ ก็คือ สหภาพยุโรปค่ะ สหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยนะคะ ปัจจุบันมีสมาชิก 27 ประเทศ เดิมมี 28 ประเทศนะคะ แต่อังกฤษเขาได้ลาออกไปเมื่อ 31 มกราคม 2563 นะคะ ปัจจุบันก็เลยเหลือแค่ 27 ประเทศค่ะ ทีนี้ประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยนะคะ เดิมเนี่ยนะคะ เป็นกลุ่มประชาคมถ่านหินเหล็กกล้ายุโรปและขยับมาเป็นตลาดร่วมยุโรปนะคะ และต่อมาได้เซ็นสัญญากันตามสนธิสัญญามาดริดค่ะ กลายเป็นสหภาพยุโรปนะคะ สมาชิก 27 ประเทศเนี่ยนะคะ ประเทศผู้เริ่มก่อตั้งคุณครูจะใส่เป็นสีวงกลมสีแดงให้นะคะ โดยที่ประเทศผู้เริ่มก่อตั้งจะประกอบไปด้วยประเทศ เบลเยียมนะคะ ประเทศเบลเยียม ประเทศเนเธอร์แลนด์อยู่ใกล้ๆกัน เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์กนะคะ ฝรั่งเศสค่ะ เยอรมันนะคะ อิตาลีค่ะ อิตาลีนะคะ ตรงนี้คือประเทศผู้เริ่มก่อตั้ง ทีนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ มี 27 ประเทศเนี่ย ชาติสุดท้ายที่เข้ามาร่วมนะคะ ได้แก่โครเอเชียค่ะ เรียนดูโครเอเชียนะคะ อยู่ในคาบสมุทรบอลข่านนะคะ ดินแดนตรงนี้ก็คือยูโกสลาเวียเดิม ซึ่งแตกออกมาเมื่อไม่นานมานี่เอง ทีนี้เรียนดูว่าประเทศกลุ่มสมาชิก EU เนี่ยนะคะ เขาสัญญาเรื่องของการใช้เงินตราสกุลเดียวกันคือสกุล ยูโรค่ะ แต่ก็มีบางประเทศที่ไม่ใช้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ามีประเทศอะไรบ้าง แต่มีบางประเทศที่ไม่ได้เข้ารวมอยู่ใน EU นะคะ เขาก็ยังใช้เงินตราสกุลยูโรอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่นชาติ ประเทศโมนาโค ซันมาริโน นครรัฐวาติกัน พวกนี้ใช้เงินสกุลยูโรค่ะ ทั้งๆที่ไม่ได้เข้าร่วมนะคะ แต่ที่นี้กลุ่มสหภาพยุโรปเองเนี่ย มีประเทศที่ใช้เงินตราสกุลยูโรอยู่ 19 ประเทศนะคะไม่ใช้อยู่ถึง 8 ประเทศค่ะ ประเทศที่ไม่ใช้ได้แก่เดนมาร์กสวีเดนกลุ่มนี้เขามีเงินตราสกุลของเขาที่มันแข็งค่าอยู่แล้วนะคะมันมีเสถียรภาพอยู่แล้วนะคะเดนมาร์กสวีเดนนะคะฮังการีโปแลนด์ค่ะเช็กโครเอเชียโรมาเนียแล้วก็บัลแกเรียค่ะทั้งหมดนี้ทั้ง 8 ประเทศนี้ไม่ได้ใช้เงินตราสกุลยูโรนะคะถึงแม้รวมอยู่ในกลุ่ม EU ก็ตามค่ะทีนี้สหภาพยุโรปเนี่ยเขามีนโยบายเรื่องอะไรที่มารวมกันนะคะนโยบายของเขาก็คือยกเลิกภาษีศุลกากรนะคะประกันรายได้เกษตรกรส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีแล้วก็ใช้เงินตราสกุล ยูโรค่ะ นี่คือสหภาพยุโรปนะคะต่อไปกลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มต่อไปคือเขตการค้าเสรีอเมริกาเหนือค่ะเขตการค้าเสรีอเมริกาเหนือหรือ NAFTA เนี่ยมีสมาชิกอยู่แค่3ประเทศค่ะแคนาดาสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกนะคะกลุ่มนี้เขาตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนโยบายสำคัญของเขาก็คือเรื่องของการค้าเรื่องของทรัพย์สินปัญญาทางปัญญาและก็เรื่องของการระงับข้อพิพาทระหว่างกันนะคะแล้วก็ส่งสินค้าเกษตรไปให้กันนะคะนี่คือนโยบายสำคัญของกลุ่ม NAFTA ค่ะหรือข้อตกลงเขตการค้าเสรีอเมริกาเหนือนะคะที่นี้ดูว่ากลุ่มถัดไปอันนี้กลุ่มนี้มีอิทธิพลต่อเรามากก็คือกลุ่มอาเซียนค่ะตั้งขึ้นมาด้วยปฏิญญากรุงเทพเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 นะคะตอนนั้นรวมกลุ่มกันเป็นสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะพอปี 2535 เราก็ขยับมาเป็นเขตการค้าเสรีอาเซียนนะคะในปี 2553 ค่ะเราก็นำกฎบัตรอาเซียนมาใช้มันคืออะไรกฎบัตรอาเซียนก็เหมือนรัฐธรรมนูญของอาเซียนนะคะปี 2558 ค่ะเรา ขยับตัวเองจากเขตการค้าเสรีอาเซียนมาเป็นประชาคมอาเซียน นะคะก็คือถ้าเทียบก็คล้ายๆกับตลาดร่วมยุโรปนะคะแต่ไม่ใช่สหภาพยุโรปนะคะประมาณตลาดร่วมยุโรปค่ะนะคะ ทีนี้บุคคลที่มีอิทธิพลต่ออาเซียนนะคะมีคนไทยด้วยค่ะนะคะมีด้านขวาคือดร.สุรินทร์พิศสุวรรณนะคะเลขาธิการอาเซียนในอดีตค่ะและด้านซ้ายนายเลเลืองหมินค่ะอันนี้ เป็นชาวเวียดนามนะคะแต่ทีนี้ปัจจุบันนะคะเป็นใครคะ เลขาธิการอาเซียนคนปัจจุบันเป็นคนที่14นะคะเป็นคนสัญชาติบรูไนค่ะนายดาโต ปาดูกาลิมจ๊อกฮอยค่ะนะคะบุคคลนี้คือเลขาธิการอาเซียนคนปัจจุบันนะคะเริ่ม เข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อปี 61 ค่ะ ทีนี้ 3 เสาหลักอาเซียนมีอะไรบ้างคะเสาหลักที่ 1 คือประชาคมการเมืองและความมั่นคงนะคะ ASC ค่ะ เสาหลักที่ 2 คือประชาคมสังคมและวัฒนธรรม ASCC ค่ะ และเสาหลักที่ 3 คือประชาคมเศรษฐกิจค่ะ AEC ค่ะ นี่คือ 3 เสาหลักของอาเซียนค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าอาเซียนเนี่ยมีสมาชิกนะคะ ถ้าเป็นสีแดงนี่คือประเทศผู้ริเริ่มก่อตั้งอาเซียนนะคะ ไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซียค่ะ ต่อมาก็มีบรูไนหลังจากเขาได้รับเอกราชอังกฤษแล้วเขาก็มาเป็นสมาชิกนะคะ ต่อมาก็มีเวียดนามเข้ามาร่วมนะคะ มีลาว มีพม่า นะคะเข้ามาร่วมนะคะ และชาติสุดท้ายค่ะที่เข้ามาร่วม ปัจจุบันนี้ก็คือกัมพูชาค่ะ อันนี้คือสมาชิกอาเซียนทั้งหลายมีจำนวนเท่านี้นะคะคือ 10 ประเทศ แต่ต่อไปนี้เนี่ยนะคะจะเป็น เขาเรียกว่ากลุ่มอาเซียนบวกต่างๆนะคะ จะมีบวกอะไรบ้าง ถ้าเป็นบวก 3 เวลาประชุมอาเซียนบวก 3 จะประกอบไปด้วยอาเซียนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นจีนค่ะ อาเซียนบวก 6 ค่ะ อินเดีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อาเซียนบวก 8 ค่ะ เป็นอะไรคะสหรัฐอเมริการัสเซีย และอาเซียนบวก 9 คือแคนาดา เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็อยากจะเข้ามาร่วมประชุมเจรจาเรื่องของการค้ากับกลุ่มอาเซียนค่ะ ทีนี้กลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มต่อไปค่ะ เรียกกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจ เอเชียและแปซิฟิกค่ะ กลุ่มร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกนะคะ หรือเราเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มเอเปกค่ะ กลุ่มเอเปกเนี่ยนะคะ ประเทศผู้ริเริ่มได้แก่ประเทศ ออสเตรเลียค่ะ ทีนี้จุดประสงค์หลักของกลุ่มนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อถ่วงดุลอำนาจทางเศรษฐกิจสหภาพยุโรปนะคะ ก็คือประกาศ รวมกลุ่มเศรษฐกิจกันนะคะ โดยมีสมาชิกทั้งหมด 21 เขตเศรษฐกิจนะคะ ที่คุณครูไม่ได้เรียก 21 ประเทศ เพราะมันมีบางประเทศ มันมีบางกลุ่มเศรษฐกิจที่เขาไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นประเทศนะคะ ทีนี้เรียนดูว่ามีใครบ้างค่ะที่เป็นสมาชิกของเอเปกค่ะ เริ่มจากบรูไนนะคะ อินโดนีเซียค่ะ มาเลเซียนะคะ ฟิลิปปินส์ค่ะ สิงคโปร์นะคะ ไทยค่ะ เวียดนาม ญี่ปุ่นค่ะ จีน ไต้หวัน เห็นไหมว่าไต้หวันเนี่ยอย่างจีนเขาก็ไม่ยอมรับว่าไต้หวันเป็นประเทศใช่ไหมคะ ฮ่องกงก็ไม่ได้เป็นประเทศ ก็เลยเรียก เขตเศรษฐกิจค่ะนะคะ ออสเตรเลียค่ะ เกาหลีใต้ค่ะนะคะ นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา แคนาดานะคะ เม็กซิโก ปาปัวนิวกินี ชิลี เปรูค่ะ นี่คือสมาชิกของกลุ่ม APEC นะคะ 21 เขตเศรษฐกิจนะคะ 21 เขตเศรษฐกิจค่ะ กลุ่มนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ ไม่ได้หมายถึงเจริญเติบโตของการรวมกลุ่มนะคะ แต่เป็นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลกค่ะ กลุ่มที่เจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลกนะคะ คือกลุ่ม APEC ค่ะมีรัสเซียด้วย1ประเทศนะคะ อยู่ในนั้นที่นี้เรียนดูวัตถุประสงค์ของ APEC คืออำนวยความสะดวกด้านการค้าการลงทุนค่ะ เปิดเสรีทางการค้าการลงทุน แล้วก็สร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและวิชาการให้กับประเทศสมาชิกนะคะ ต่อไปกลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มต่อไปคือกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ค่ะนะคะ ด้วยสนธิสัญญาเบรตันวูดนะคะ ได้ นำประเทศสมาชิกนะคะ เดิมมี ไม่ถึงจำนวนที่คุณครูให้นี้เพิ่งมา เข้ามารวม 190 ประเทศนี้เมื่อไม่กี่ปีผ่านมานี้เองนะคะ ประเทศที่เป็น ศูนย์กลางค่ะ ก็คือกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ประเทศสุดท้ายที่เป็นสมาชิกของกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะ ก็คือประเทศอันดอร่าค่ะ แต่ข้อสอบเวลาข้อสอบ o-net เขาจะไม่ถามว่าประเทศอะไรเป็นประเทศสุดท้าย แต่ให้เรารู้ไว้ว่าอันดอร่ามันอยู่ระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนใช่ไหมคะ เป็นรัฐอิสระเล็กๆที่อยู่บนเทือกเขาพิเรนิสค่ะนะคะ นั่นคืออันดอร่านะคะ ทีนี้อันดอร่านี้เข้ามาเป็นสมาชิกเมื่อ 2020 นี่เอง นะคะค่ะ อันนี้คือกองทุนการเงินระหว่างประเทศค่ะ กองทุนการเงินระหว่างประเทศนี้เขาตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะ กองทุนการเงินระหว่างประเทศถ้าเทียบกับธนาคารของประเทศไทย ก็เทียบกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ คือธนาคารกลางของโลกค่ะนะคะทำหน้าที่หนึ่งคือเสริมสร้างเสถียรภาพอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ แสดงว่าสมมติว่าค่าของเงินบาทอ่อนค่าเกินไปนะคะ IMF จะให้ประเทศไทยกู้เงินเพื่อมาเสริมสร้างเสถียรภาพอัตราแลกเปลี่ยนได้ครับ จัดตั้งระบบการชำระเงินระหว่างประเทศ ถ้าแต่ละประเทศเป็นหนี้กันนะคะ ให้กู้ยืมแต่ต้องเพื่อแก้ปัญหาดุลการชำระเงินเท่านั้นนะคะ ทีนี้ต่อไปนั่นดูว่าธนาคารโลกค่ะ ธนาคารโลกนี้เขาก็มีกำหนดว่าประเทศที่เป็นสมาชิกธนาคารโลกเนี่ยต้องเป็นสมาชิก IMF ไปด้วย เพราะการให้กู้ยืมจะแตกต่างกัน วัตถุประสงค์ในการให้กู้ยืมจะแตกต่างกันนะคะ ที่เรียนดูว่าสมาชิกก็จะมีจำนวนเท่ากันค่ะ คือ 190 ประเทศ เพียงแต่ว่า เขาจะให้สมาชิกกู้ยืมเพื่อนำมาพัฒนาประเทศอย่างเช่นไทยจะกู้ยืมธนาคารโลกมาสร้างถนนสร้างสะพานนะคะมาพัฒนาระบบการศึกษาอย่างนี้เราสามารถกู้ World Bank หรือธนาคารโลกได้ค่ะแต่กู้ IMF ต้องเรื่องแก้ปัญหาดุลชำระเงินและก็รักษาระดับอัตราแลกเปลี่ยนเท่านั้นนะคะนี่คือคำว่า World Bank หรือธนาคารโลกค่ะที่นี้ต่อไปค่ะกลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจก็คือกลุ่มผู้ค้าน้ำมันโลกค่ะหรือกลุ่ม OPEC ค่ะกลุ่มผู้ค้าน้ำมันโลกเนี่ยนะคะที่เป็นสีแดงเนี่ยคือประเทศผู้ริเริ่มก่อตั้งนะคะกลุ่มนี้เขาจะมีอำนาจต่อรองสูงนะคะถ้ากลุ่มนี้ทะเลาะกันเมื่อใดเนี่ยนะคะน้ำมันจะลงราคาเพราะอะไรคะเพราะเขาจะแย่งโควต้าการผลิตน้ำมันกันค่ะแต่ถ้าเขาดีกันเขาจะจับมือกัน แบ่งโควต้าผลิตน้ำมันน้ำมันจะแพงขึ้นค่ะกลุ่มผู้ริเริ่มได้แก่ซาอุดิอาระเบียนะคะอิรักค่ะอิหร่านค่ะนะคะคูเวตค่ะ เวเนซุเอลานะคะคือที่เป็นสีแดงคือประเทศผู้เริ่มก่อตั้งโอเปกค่ะนะคะจากนั้นก็จะมีเข้ามาร่วมคือสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะคะกาบองไนจีเรียแอลจีเรียลิเบียนะคะคองโกอิเควทอเรียลกินีนะคะทั้งหมดนี้คืออะไรคะโอเปกค่ะซึ่งจะมีทั้งหมด12ประเทศค่ะจะสังเกตว่าไม่มีประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะในอดีตเคยอินโดนีเซียเคยเป็นสมาชิกแต่เขาลาออกไปนะคะอันนี้คือประเทศกลุ่มโอเปกหรือกลุ่มผู้ค้าน้ำมันโลกค่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะกลุ่ม G8 ค่ะคือกลุ่มผู้นำด้านอุตสาหกรรม8ประเทศได้แก่ใครมั่งมาสังเกตดูแคนาดาสหรัฐอเมริกานะคะมีอังกฤษฝรั่งเศสวิธีจำคือประเทศในกลุ่มแองโกลอเมริกาทั้งสองประเทศเลยนะคะอังกฤษฝรั่งเศสก็เป็นผู้ร่วมสงครามผู้นำในสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2ที่สำคัญใช่ไหมคะ อังกฤษฝรั่งเศสค่ะอิตาลีอยู่ฝ่ายอักษะใช่ไหมสมัย สงครามโลกครั้งที่1ญี่ปุ่นอันนี้ก็อยู่ฝ่ายอักษะในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะและรัสเซียนะคะเยอรมันค่ะเยอรมันนะคะญี่ปุ่น เยอรมันญี่ปุ่นนี่เขาเป็นกลุ่มอักษะในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่นี้เรียนดูว่าทั้งหมด8ประเทศนี้เขาเรียกประเทศผู้นำด้านอุตสาหกรรมของโลกค่ะเขาเรียกกลุ่ม G8 ค่ะนะคะผู้นำอุตสาหกรรมนะคะ ต่อไปกลุ่มต่อไปคือองค์การการค้าโลกหรือ WTO ค่ะองค์การนี้นโยบายสำคัญของเขานะคะคืออะไรบ้างองค์การนี้มาจากกลุ่มความร่วมมือที่เรียกว่าแกตในอดีตนะคะ ทีนี้นโยบายสำคัญของกลุ่มนี้คือเขาจะไม่เลือกปฏิบัติถ้าประเทศใดเป็นสมาชิกนะคะประเทศใดเป็นสมาชิกจะไม่มีการจำกัดสินค้านำเข้าส่งออกนะคะจะมีกระบวนการยุติข้อพิพาททางการค้า จะมีการรวมกลุ่มกันลดภาษีเช่นการเปิด FTA ระหว่างไทยกับบาเรนนะคะให้สิทธิพิเศษแก่ชาติกำลังพัฒนาค่ะนี่คือนโยบายของกลุ่ม WTO ค่ะองค์การการค้าโลกที่นี้สมาชิกมีเยอะไหมคะสมาชิกมี164ประเทศค่ะมีเยอะมากค่ะมี164ประเทศนะคะ ประเทศสุดท้ายที่เป็นสมาชิกคืออัฟกานิสถานค่ะ นะคะอัฟกานิสถานนะคะส่วนผู้หญิงคนนี้คือผู้อำนวยการองค์การการค้าโลกค่ะชื่อว่าอิงโกซีโอโกนโจอิเวลานะคะชาวไนจีเรียค่ะทีนี้คนไทยเคยมีอิทธิพลต่อตรงนี้เหมือนกันนะคะคือดร.สุภชัยพานิชภักดิ์นะคะซึ่งท่านก็เคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการขององค์การการค้าโลกมาก่อนเหมือนกันนะคะ ทีนี้ประเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูภาพของท่านนะคะที่นี้ต่อไปค่ะธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียค่ะ ASEAN Development ค่ะอันนี้ก็ให้สมาชิกที่เป็นประเทศกำลังพัฒนากู้ยืมเงิน68ประเทศไทยก็คือหนึ่งในกลุ่มสมาชิกนะคะต่อไปกลุ่มต่อไปคือการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรือองค์การอังถัดองค์การนี้เป็นองค์การย่อยของสหประชาชาติจะดูแลชาติกำลังพัฒนาบุคคลนี้คือดร.สุภชัยพานิชภักดิ์ค่ะที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าท่านเคยดำรงตำแหน่งอะไรคะท่านเคยดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการองค์การการค้าโลก นะคะเสร็จแล้วต่อมาท่านมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการองค์การอังถัดค่ะเลขาธิการองค์การอังถัดคือองค์การนี้แต่ท่านหมดวาระไปนานแล้วนะคะ ประมาณปี51นะคะครูจำได้ประมาณปี51ท่านหมดวาระไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะดูแลเรื่องการพัฒนาและการค้าของโลกค่ะปัจจุบันนี้นะคะผู้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการองค์การอังถัดคือเรเบคก้ากรีนสปันนะคะ กลุ่มต่อไปค่ะคือกลุ่มสามเหลี่ยมเศรษฐกิจค่ะ สามเหลี่ยมเศรษฐกิจเรียกย่อว่า IMTGT นะคะสามเหลี่ยมเศรษฐกิจเนี่ยนะคะเราเรียกเขตเศรษฐกิจ3ฝ่าย I มาจากคำว่าอินโดนีเซีย M มาจากคำว่ามาเลเซีย T มาจากคำว่าไทยแลนด์ Great Triangle ค่ะเขาเรียก เขตเศรษฐกิจ3ฝ่ายรวมกลุ่มกันเพื่อเจรจาด้านเศรษฐกิจอันนี้เป็นกลุ่มอนุภูมิภาคนะคะต่อไปค่ะ กลุ่มถัดไปคือสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจค่ะกลุ่มสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ เรียก Quadrangle Economic Cooperation ที่นี่เรียนดูบางทีเขาเรียก QEC ค่ะเรียก QEC กลุ่ม QEC คือสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจได้แก่4ประเทศใน แผนที่นะคะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่นั้นสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจได้แก่ประเทศอะไรมั่งคะสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจได้แก่ไทยค่ะไทยจะมี เมืองที่เข้าร่วมอยู่ในโครงการสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจคือเชียงใหม่และเชียงรายนะคะไทยนะคะ ลาวค่ะ ลาวก็คือเชียงทองเชียงทองคือหลวงพระบางค่ะเชียงทองก็คือหลวงพระบางพม่าเชียงตุงนะคะและจีนคือเชียงรุ่งค่ะ ดังนั้นสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจก็คือ บริเวณที่เราร่วมมือกันเขาเรียก5เชียงค่ะ5เชียงที่ร่วมมือกันสร้างเส้นทางคมนาคมทั้งทางบกทางน้ำไปหากันเชื่อมไปหากันนะคะนี่คือโครงการสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจค่ะต่อไปค่ะอันนี้หกเหลี่ยมเศรษฐกิจค่ะ เมื่อกี้นักเรียนบอกมีสี่เหลี่ยม ดู4แล้วนักเรียนเอามาบวกอีก2ค่ะหกเหลี่ยมเศรษฐกิจเนี่ยนะคะเมื่อกี้4บนนี้เรียบร้อยไปแล้วจะมารวมอีก2ข้างล่างค่ะนั่นคือกัมพูชาและเวียดนามค่ะกัมพูชาและเวียดนามนะคะกลุ่มนี้ก็ตั้งขึ้นมาเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจเหมือนกันค่ะล่ะทีนี้เราเรียนลองมาดูข้อสอบค่ะข้อสอบถามว่า1หลังจากที่ไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียนจะมีผลต่อประเทศโดยรวมอย่างไร 1 ค่าจ้างสูงขึ้น 2 ทำให้ราคาวัตถุดิบแพงขึ้น 3 ทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้น 4 ทำให้คนไทยหางานทำในประเทศได้ง่ายขึ้น 5 ทำให้มีสินค้าและบริการแลกเปลี่ยนภายในประชาคมเพิ่มขึ้นนะหลังจากที่ไทยเข้าสู่อาเซียนแล้วประชาคมอาเซียนนะคะนั่นจะสังเกตว่า ขั้นตอนในการรวมกลุ่มตรงนี้เป็นประชาคมมันเทียบกับอะไรนะคะเมื่อกี้ครูบอกว่าเทียบกับตลาดร่วมนะคะให้ไปดูว่ามันรวมไปถึงขั้นอะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือข้อ5ค่ะทำให้มีสินค้าบริการแลกเปลี่ยนภายในประชาคมเยอะขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะประเทศตามข้อใดต่อไปนี้เป็นสมาชิกของอาเซียนค่ะไทยเวียดนามลาวเมียนมากัมพูชาอันนี้ครบใช่ไหมคะต่อไปข้อ2ไทยเวียดนามฟิลิปปินส์จีนไม่ได้เป็นค่ะต่อไปข้อ3ไทยมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ญี่ปุ่นไม่ได้เป็นค่ะ4ไทยมาเลเซียอินโดนีเซียอินเดียไม่ได้เป็นค่ะข้อ4ข้อ5ไทยมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไน เกาหลีใต้เกาหลีใต้ไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้แก่ข้อ1ค่ะ ต่อไปประเทศขอซึ่งเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศหนึ่งกำลังประสบวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะคะ ปรากฏการณ์ที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่นการขยายตัวของ GDP มีค่าติดลบ นะมีอัตราการว่างงานสูงเงินทุนไหลออกประเทศต่อเนื่องการขยายตัวทางเศรษฐกิจหยุดดุลการชำระเงินขาดดุลเงินตราสกุลของประเทศผันผวนรายรับจากภาษีรัฐบาลลดลงกว่า30%สถานการณ์นี้เนี่ยนะคะเราจะต้อง ถ้าเราประสบสถานการณ์นี้เนี่ยควรขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดค่ะ 1 ธนาคารโลก นะถ้าธนาคารโลกมันจะ ไม่ได้เจรจาเรื่องอะไรคะดุลการชำระเงินใช่ไหมคะ ข้อ2องค์การการค้าโลกมันต้องเป็นเรื่องการค้า3องค์การสหประชาชาติ4กองทุนการเงินระหว่างประเทศ5องค์กรเพื่อความร่วมมือและพัฒนาทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้มันไปช่วยดุลการชำระเงินด้วยอัตราแลกเปลี่ยนด้วยจะตอบข้อที่4ค่ะกองทุนการเงินระหว่างประเทศค่ะ ต่อไปหาประเทศกรและขอเป็นสมาชิกองค์กรการค้าโลกธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียกองทุนการเงินระหว่างประเทศอาเซียนธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและพัฒนานะคะ เมื่อประเทศก ประท้วงประเทศขอว่ามีการใช้มาตรการกีดกันทางการค้ากับประเทศตนองค์กรใดมีบทบาทสำคัญในการทำหน้าที่ระงับและเจรจาข้อพิพาทให้เรียนมองแล้วนะคะมันก็น่าจะเป็นใครคะเจรจาข้อพิพาททางการค้าก็ต้องเป็นใครคะ ข้อ1ใช่ไหมคะองค์การการค้าโลกค่ะ ต่อไปข้อที่5ค่ะเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจกับประเทศใดประเทศหนึ่งรัฐบาลนั้นสามารถขอกู้เงินจากองค์การใดวิกฤตเศรษฐกิจตรงนี้เขาไม่ได้บอกนะคะว่า เขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่ามันดุลการชำระเงินขาดดุลเกินดุลอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราดูก่อน UN คือสหประชาชาติ IMF กองทุนการเงินระหว่างประเทศค่ะ WTO นะคะก็กอง องค์การการค้าโลก WHO ก็คือองค์การอนามัยโลก AEC คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราดูเกิดวิกฤตเศรษฐกิจมันต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครคะ IMF ค่ะ นะคะต่อไปค่ะข้อใดไม่ใช่หน้าที่ขององค์การการค้าโลกค่ะคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเกี่ยวกับการค้าช่วยเหลือให้กำลังพัฒนาด้านข้อมูลการค้าเจรจาลดอุปสรรคทางการค้าให้การสนับสนุนการลงทุนและให้กู้ยืมเพื่อพัฒนาด้านการค้าประสานงานกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารโลกเพื่อให้ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจให้สอดคล้องกันดังนั้นองค์การการค้าโลกเขาไม่ได้ให้กู้ยืมเงินนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ4ค่ะข้อนี้ นะคะข้อ4นะคะต่อไปค่ะประเทศใดเป็นผู้ริเริ่มรวมกลุ่มการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ กลุ่มเอเปกค่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นออสเตรเลียใช่ไหมคะประเทศใดเป็นสมาชิกอาเซียนล่าสุดก็ต้องตอบอะไรคะกัมพูชาใช่ไหมคะ ต่อไปธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศแตกต่างกันอย่างไรเมื่อกี้ครูบอกว่าธนาคารโลกให้กู้ยืมเงินเพื่อพัฒนาประเทศส่วนกองทุนการเงินระหว่างประเทศให้กู้เพื่อแก้ปัญหาดุลการชำระเงินค่ะ ส่วนข้ออื่นนะบอกว่าธนาคารโลกให้กู้โครงการขนาดกลาง ส่วนกองทุนการเงินระหว่างประเทศให้โครงการขนาดใหญ่ ธนาคารโลกให้กู้โครงการระยะสั้นกองทุนการเงินระหว่างประเทศให้โครงการระยะยาว ข้อ4ธนาคารโลกให้กู้เพื่อนำมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานส่วนกองทุนการเงินระหว่างประเทศกู้เพื่อพัฒนาสถาบันการเงินที่ล้มเหลวฉะนั้นคำตอบจะตอบที่ข้อ1ค่ะ ข้อ1นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 10 ค่ะ ข้อใดคือองค์การทางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อกี้ต้องเป็นอะไรคะจำนวนเยอะกว่าเพื่อนค่ะ ก็น่าจะเป็นอะไรคะที่มีจำนวนเยอะกว่าเพื่อน ก็น่าจะเป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็น WTO ใช่ไหมคะ ถ้า APEC มันแค่เป็นเท่าไหร่นะลูก มันมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจใช่ไหม แต่ว่าจำนวน APEC มันมีแค่ 21 เขตเศรษฐกิจนะคะ 21 เขตเศรษฐกิจ แต่ WTO มี 164 ประเทศเป็นสมาชิกค่ะ องค์การเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็น่าจะเป็น WTO ค่ะ วันนี้เจอกันเท่านี้นะคะถ้าจะต้องไปดูร่วมกันก็คือ EP 12 และ 13 นะคะ ซึ่งเราจะเริ่มที่ 12 แล้วก็มาต่อด้วย 13 อีกทีหนึ่งค่ะ เจอกันในครั้งต่อไปนะคะ EP หน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครูด้วยสวัสดีนะคะ